โอ้ได้แล้วได้แล้วโอ้อีกแล้ว เจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจ้าวันนี้หญิงหนึ่งปามาเก็บบรรยากาศ ตรงฝายแม่น้ำบงเนาะเจ้าเนาะ นี่เจ้า น้ำบงเป็นอีกสาขาย่อยของแม่น้ำมะเนาะเจ้าเนาะ นี่หนึ่งปามาเก็บบรรยากาศตั้งนี้เจ้าเนื่องจากตะวันนี่พี่สาวหญิงหนึ่งมาเนาะ โอ้ยเป็นได้ป่าเสด็จนักไปนักบอดเจ้านี่ เป็นโทรบอกหญิงหนึ่งเนาะเนื่องจากตะวันนี่เปิดน้ำเจ้า เปิดน้ำจากประตูฝายนี่เนาะ สุมาแผ่นมือพร้อมกัน ตรงประตูฝายนี่เนาะเปิดน้ำสังเกตได้จากหอยน้ำนี่เจ้า นี่เนาะเราเปิดปิดแล้วเจ้านี่ตอนนี้ แต่ก็ยังมีป่าอยู่เจ้าหนึ่งหญิงหนึ่งร้องยกพอพองละ มีอยู่เจ้านี่มีป่าน้อยป่ากระดีป่า ป่าเสด็จนั่น ยกให้พอเลยอุ้ยอะไรเอ่ย ปลาหรือปูขอนไม้ <laughs> ก็ปลาเสด็จเจ้านี่ เนี่ยพอได้อยู่เจ้า นี่ โอเคเจ้าเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันเจ้าน่าจะม่วนอยู่เนาะ ปลาใหญ่ก็หันออกอยู่เจ้า แต่อาศัยต้องสุ่มยองยกเอาเนาะ ยกบ่อยไปได้เจ้านี่ ดูปลาน้อย ยังอีกอะ ปลาสไตเจ้านี่ ไว้ห่มไหนแม่ ไว้ห่มไหน มันมีห่มกำแล้ว <laughs> มันมีห่มกำแล้วอี อ๋อแม่ไว้ปุ่นกะ คนละลายฝากแค่นี้ เจ้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอัน ยกสกรรมจะเอาไปไว้ตูบไผ่มู่ฮะนะ รถเครื่องตากแดดเจ้านี่ <laughs> นี่แม่อ้วนกำลังมา หมายนี่หญิงหนึ่งเคยมาอยู่เจ้า แต่บอกค่อยได้ป่าเนาะหญิงหนึ่งเลยบอกค่อยมาเจ้านี่ เลยบอกค่อยหา บอกค่อยหู้ทำเลบอกกล้าลง <laughs> เพราะบอกค่อยได้ไหม แม่ลงเนี่ย ปากช่องแคบเนี่ยลงมาหินเนี่ยกลางจำแล้วก็ลงมาเนี่ย ป่ามาเจอแต่น้ำไหลเนี่ยนี่ ได้เกือบปุกกำเจ้านี่ ปลาเล็กปลาน้อย <laughs> ข้างบนก็บอกหัวแต่น้องมาหันป่าออกกับแนวนี่โอ้ยดู นี่เอาปลาเล็กปลาน้อยนะแม่เฮ้ยเข้าเป็นมูอยู่ <laughs> แน่นอนกว่าดู โอ้เปลี่ยนจำทีดีกะหา เปลี่ยนเอาจำทีดีกว่าเจ้านี่ อีหนึ่งเปลี่ยนจำก็เจ้าอีหนึ่งเอาจำทีมาตัว แม่เอาจำทีลงนะแม่ ก็น้องเอาสองจันลงเนี่ยมันป่าน้อยหลอดหมดอีบ่ปลาซิวหลอดเจ้า นี่หนึ่งไปเอาจำมาเปลี่ยนก่อน เศร้าก็มี ปลาเล็กปลาน้อยทั้งปึก แต่ปลาแก้วน้อยพะนี่ เดี๋ยวอีนึงจะถ่ายคลิปบรรยากาศพอสักพักเนาะเจ้าเนาะ แล้วเดี๋ยว ยินจะเดินไปขับกับยายมันเจ้า ตอนนี้ขับมาได้ เกิกอะมันแบบมีที่เสียบกล้องนะเจ้าเนาะทั้งนี้เป็นสไตล์หมดเจ้านี่เสียบมาได้เจ้า เลยจึงได้เจ้านี่ได้เผียวกุ้งมันเจ้ากุ้งฝอยเนาะ ลมเจ้าจะหินสีนึงยืน ลมหน่อย อีกหนึ่งขึ้นขึ้นลงลงบนหน้านี่ ดู
เกี่ยวกับนี้เกือบมันยาวกว่านี้ยาวกว่านี้
โอ้ยตัวน้อยขนาด
อีงูเอาลงน่ะมันหมุนสบาย
ปลาซิวหนักนะเจ้านี่ กล้องหันกัน
ของไปซื้อหมูด้วย
เนาะ แต่ปลาออกอยู่นะเขาไปลองไปจ้อๆหน้าพุ่นบอก เดี๋ยวอีกหนึ่งจะเดินครับเจ้านี่ ขอเก็บช็อตเด็ดสักพัก
หมองงามเนี่ย
มาจูบ่ะเอาเลยแม่ เอาเหรอ เอาเลย <laughs> น้องเคยได้ขนาดหอยจูบน้องชอบ เดี๋ยวไป คลิปสักกำเดี๋ยวไปหา งมหอยโตจน <laughs> วางกำเดียวก็ได้น้อยเนาะเจ้าเนาะ ถ้าวาง มันยกกับมันได้เจ้านี่ตัวนี้ตัวน้อย ตัวน้อยมาก ใส่ตัวใหญ่ไหลไปตะคืนนี่หมดอะ ออกหน้าไม่อ้วนเจ้าเดี๋ยว ต้องได้เดินขับละกัน เนี่ยกล้องหันก็เจ้านี่มันหลายตัวนะเนี่ย ปลาเล็กปลาน้อยปลาซิว ปลาปกป้อมเนาะ
เออมาเหรอ
ปูเอาก็แม่ ปู ไม่ได้กินมื้อแล้วโอ้กำกอบกำกำด้วย <laughs> วันไหน
เอาไปยังอ้วนเดือนนี้
ปลาแก้วนักกะ
เที่ยวไปที่ ไปห้องหน้า
เออเนาะ มันต้องง่ายตีนะเจ้าเพราะว่า หน้ามันบ่ค่อยไหลเนาะ ถ้ายืนขับจะอี้มันได้เนาะแม่เนาะเออยืนแก่เป็นตีมันบ่ค่อยได้ต้องขับเจ้านี่
ต้องขึ้นมา
ต้องขับต้องไปไหลจ่วยกันเจ้า มันจะได้ป่า
ก็มันจะขึ้นยอดหน้าโต๊ะ
นั่นเนาะมันจะมาจ่อตอนเนี้ยน้องก็ว่านั่นเนาะ
ถ้ามีมันตรงกัน
ปิดต้มมากันวะนี่
ต้มดุ
ปีหนึ่งจะเดินเลาะมาตรงนี้เนาะ ง่ายโง่ ดู หอยจูบ เจ้า
นี่น้ำนี้ก็หอยจูนั่นน่ะ
แม่เลิกอย่างกันนี่
แล้ว เขานั่นน่ะเอาเกลือใส่ไปน้อยหน่อยอ่ะ
โอ้ โห ตัวเป็นกำ กำคำจำ นักไม่นักบวช
ถามหาปลาเล็กปลาน้อยเขาก็มี ปลาเล็กปลาน้อย คนก็ถามหาที่อ่ะ
เอ๊ะ มันต้องขายไม่ได้ค่ะปลาเนี่ย
โอ้ยนะ เดี๋ยวไปหัวเป็นเด็กหัวเด็กหัวไปหัวมาก่อน
อ่า
แล้วก็เอาหัวก็ซ่า ยกมาใส่ ล่างเกี่ยวหน่อย มันก็ใส่งามขนาด
ไปขายเนาะ
เรายัดน้ำมันแห้งๆนะเอาใส่ตะกร้ายัดน้ำแห้งๆแล้วก็
จานซาวอ่ะ อืม
เอาใส่ตู้เย็นไปกินหมูจ้ะ
อืม
คนก็ชอบกินมาละ
เนาะดู โอ้ ปลากระเด็ด
มันส่งไปได้ที่ มันสารก็เป็นดี
กล้องจะได้หัน
ขึ้นเลย
โอ้มันมีแอ่งมีรู
อ๋อได้ลงน้ำแล้ว
เอากล้องคดมาใกล้น้อยก็ไม่ได้เจ้านี่มีติดปักเนาะ
ได้ลงน้ำแล้วก็เนี่ย
เนี่ยกับนี่นะ
มีปลานักมาหลายวันละ
อีกะขี้เลนมันนักเจ้าปักกล้องได้อยู่ แฟนหน่อย อีแค่ไก่ไปหน่อยนะเจ้าเนาะมาหัน ตามตัวน้อยจะต้องโฟกัสใกล้ๆ
ทุกวันจะพูดถึงขายคนนะ
อ๋อเอ๊ะแล้วนี่เมาเอ๊ะ
นั่น
ไม่ได้กินมื้อว่าจะเอาไปอยู่
กิโลซาวเขาไปขายออกมาให้ เจ้า30
ไปหน่อยเจ้านี่ กุ้งเกิ้ง ก็
มันอยู่กระเป๋าป่าเนาะ
เอาเจ้านี่
ซื้อเป็นหมอเป่าป่า
ฮะ
ซื้อเป็นหมอเป่าป่าให้ ย้ำหัว
เอ๊ะ ปลาดูด
มาซื้อ มาจอกห้องนะ
เนี่ยมันตัวไปกรุงเทพเนี่ย
จอกห้องนะ
ม่วนอยู่เจ้านี่ถึงเป็นปลาเล็กปลาน้อยเนาะช่วงนี้ปลาเขียมนี่ถือว่าม่วนอยู่เจ้า <laughs> ดู
บอกให้เรื่องของที่
เอ๊ะบ่เอาไว้บ่ละไว้ให้เฮาเนี่ยเนาะ ก็ละไม่อ้วนได้ไปไหนเนอะ เมาหลาน
บอกเขาเรื่องหรอ
ช่วงสงกรานต์เนาะเจ้าเนาะลูกหลานให้กลับมาแอวหา
ไหน
บ้านหญิงหนึ่งนี่ดักแซบเลยเจ้า
แม่คิดลูกก็ลูกคิดแม่
บ้านน้องมีไผมีลูกมีหลานสักคน <laughs> ดักแซบ ปีใหม่เต็มหมวนยังมาก่อนเจ้านี่
แม่ไม่ค่ะ
แอวไหนก็ต้องกลัวต้องระวัง
ฮะ ไม่ของที่นี่
นั่นนอกกลางหม้อขนาดอ่ะเอาง่ายไปตั้งกลางเจ้าป่าก็ออกขนาดเลย
เอาเจ้ากล้องมากับกล้องมาก็คือ
มันมาแต่หิมแล้วเออน่ะมันมาแต่หิมปัดสไตเจ้านี่ดู อีกา เดินไปเดินมาเจ้านี่ปลากล้องเอว เมื่อวานอย่างหนึ่งไปยก เปิ่นก็ได้กันอยู่เจ้าอย่างหนึ่งตึ้งมาได้ก็เปิ่น วันนี้ตั้งเก่ามาใหม่ นี่โอเคหน่อย หวังว่าวันนี้คงจะดีขึ้นนะ แต่มันลมเจ้านี่ ดู โอ้เนี่ย อีกระพอใจแล้ว ช่วงปลาเขียมโอ้ยเอาถุงมือไปไว้บนบกเบาลงมาเห็นมั้ย เปลี่ยนจำตะกี้ลืมเอาใส่ถุงมือให้เหมาะ เล็กปลาน้อย
น้อยโคโค่
มีตัวใหญ่ก็เอาตัวน้อยนี่ก็แม่ ปลาปอกน้อยเจ้า ปลาใหญ่นี่มี มันมีแล้วอ่ะอยู่หลุมฝายบนก็มี ปลา
ทางไปแต่ที่นี่หมดแล้วเนาะ อันนี้อ้อม อันนี้อ้อมนี้
มาค้อนเลยปันข้างตะคืนแต่ว่าล่ำจิกะ เนี่ยมันเปิดไฟแต่ว่าแล้วเจ้า
เปิด
เออ
นี่จะเปิดนะ
ให้เป็นเธอจะมาเสาะ ตอดแห่ เสียงรถสุพินมาละ <laughs> ไม่อ้วนได้ปลาข้าวตัวแล้วนะ <laughs> อุ้ยปลาลาดปลาลิด ใจลงมา ปลาลิดก็นี่
มาไปขาย เอาคนแกงหัวเนาะ
เอ๊ะมันไตขึ้นไง โอ้ยปีเป็นยูนี่เจ้าตอนเปิดไฟตะวันแมลงมันบอกปลาเสด็จไตขึ้นขอบสไตล์นี่เจ้านี่ ตั้งหลาด วันนี้ยังมีแหมหากำลังได้2-3ตัวปลาเสด็จ
โอ้ปลาเสด็จเขาก็บอกว่าหนึ่งปลาดุกก็ได้วะนะแล้วพี่บ้าก็มีก็ไฟแล้วเนาะลูกน้ำมานะ
ดู
ป่าเขาก็
ว่ามาโทรอันจวนน้องนี่เนาะ
แล้วเขามาลงไป
โอ้อีกานี่เหรอปลาเสด็จอะพี่ เนี่ย อัน ห้องกับหวันอยู่ตั้งหลังนี่เจ้านี่ ตักปลาลำบากลำบน
จะไปลงไปหอปากหนองก็อะไร
ใจลงมามาอยู่ตั้งกลางเนี่ยปลาออกตั้งกลางเนี่ยเร็วๆ
น้อยนะตัวใหญ่ตัวหงมือใหญ่หงมือหน่อย
หอยนักนักเหรอ หอยนักขนาด มันเป็นหอยน้อยนั่นน่ะ
เป็นของมันเป็นน้ำ วันนี้ขนาดมันเล็กน้อยน่ะ
ลมเจ้า
ของเนี่ย มัดมดของใหญ่กับวัด
ฮะตามเข้า
มามันกระหันขึ้นมาหน้ามันของว่ามันนี่วานนะ เราได้บอกว่าสามตัวได้หน้าบาปลงบาปลงบาปลงอ่ะ
จ้ะ
เจ้าพ่อมก็เป็นเขาพุ่นน่ะ
น้ำมันแห้งจากนี่อ่ะ
เปิดปากเดียวอ่ะตอนนี้น้ำโตมาก็ไม่ไหลลง
ดู หนักนะเจ้านี่ที่มันขำมันอ่ะ
ตอนนี้ก็
ดู
โยนก็
อะไรอ่ะได้อะไรอ่ะ คุณยายได้อะไรอ่ะ มีการขอบคุณกันด้วยอ่ะ
ลงไปป้อมเดียวป่า
ลูกปลาซิวปลาน้อยนะขนาดเจ้านี่
ที่ใส่ความว่าน่ะปัจจาน้ำเสียวก็
เอ๊ะมาปลาจอนนี่
ฮะ
<laughs> บ้าปลาจอนเลยเอ๊ะ
ป่าขาวป้อมกับเจ้าก็
วันนี้ปลาขาวฟอกล้วนๆ <laughs> ตัวโตให้เนี่ย
ว่า
โทรมาเอาปากกระเด็ดมาจากที่นี่
ยัดหอมเสาหันต่อจ้ะ หอมเสาที่น้ำไหลให้เจ้า โอ้ได้ละตัวใหญ่เนี่ยอันก็ปลาขาวเจ้า แก ปลาขาวหางแดง ปลานี่ลำเจ้า นี่กะ นี่ตัวใหญ่อยู่เจ้านี่ป้อมปอกล็อก ชอบบอดีกว่านี่
ต้องฝ่ายใจห้องอยู่บนกัน
ดูดู ปึ๊บ
ใจว่ากับน้ำไม่ค่อยจะ
เดี๋ยวเด้อ ออกยากหน่อยมือก็ไม่ได้ใส่มือเจ้า
นะ
เจ้าปากกองลำบากละ
น่าพูดแล้วก็ไม้เราต้องไปต้มน้ำตาน้ำมัน
ดู ปลาซิวล้วนๆ
ไปนอกไปสาวเอ๊ะมันจะเอาจำที่กันมา
ฮะ กระจับกำที่เสียไปยก ปลาจอนกูเตือนนะกัน มีอยู่ผืนเดียวเนี่ยล้อ 1.3 น่าเปียวานที่ต้มนั่งน่ะที่มีสแลมน่ะ โอ้ย นึกว่าได้ปลาใหญ่ ปลาซิวน้อยล้วนๆโอ้ของ
โอ้บ้านเรามาก็ได้
ได้ของ กุ้งตัวเจ้า
กับเรียนเลยก็จะบอก นี่พวกนี้นะน้ำรถเป็นพวกนี้นะว่านะ ที่ว่าบ้านอยู่ที่มันต้องหาอย่าง หน้าที่นึงว่าห้องโคตรโง่เนี่ย
ไผ
ที่ห้องแค่หน้าใจนั่นนะโคตรเนี่ย
วาย
ว้ายพอยกมาป่าโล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 โอ้ย
ยังเหลือพริกบ้านอยู่เนาะ
โอ้ ที่เอาเข้ามือ
นี่ โอ้ขำอะไรอย่างนี่
นะหรือเอาเข้าเขาแค่เดียวปิดมา
โอ้
ต่อหม้อ
นี่คืออะไรอ่ะแม่
มันเป็นเสาก็บดนักมันขึ้น
นี่ มันแหงหม้อ อันนี้วางมาแจบมันก่อนนี่ มีต่อหม้อนี่อ่ะ โอ้เปิงมันได้ป่าด้วย โอ้ต่อหม้อก่อนนี่ว่าต่อหม้ออยู่ตุ่มปืนนี่ลูก เปิงได้ก็เปิดกัน ลงก่อน โอ้โหลึก ลึกอ่ะ ลึกอลัมมีติปักเจ้านี่ ไหนเอ่ย ไหนเอ่ยโอ้นี่ต่อ นี่คนหรือยัง คนเนาะ เยอะเยอะเยอะ นี่มันกูโอ้อะไรหรอ เนี่ย โอ้ เป็นนักว่า จำกระปุกขนาด ลักทุเลหน่อยนะเจ้าเนอะ ความพยายามอย่างหนึ่งอยากจะถ่ายทำให้พอเจ้า มุมอาจจะไม่ค่อยสวย ดูสิ ถ้าจำอ่อนเกิน อ๋อนั่นอย่ามาตื้นขนาดต่อหม้อมกอะ หม้อ ไม่ว่าหมดแล้ว
ก็นั่งนี่ ก็นั่ง
มีอีกไหมต่อหม้อ เดี๋ยวกดมุมสูงหน่อย ห่าง อีกจ้ะ นี่โอเค ยืนบนนี่ โอ้ได้แล้วได้แล้วโอ้อีกอ่ะ ปากก็ดี ล้วนๆ4-5 ตัว นี่กับปลาซิวจะดูเนี่ย ดู นี่ เนี่ยนะมันมา ปลาใหญ่ไม่ไหนหมด ขอปลาใหญ่มาเข้าช็อตเด็ดๆสักตัวแล้ว ท่านผู้ชมได้พอสักตัวแล้ว แล้วก็จะปิดคลิปอย่างสวยงามโอ้นี่อย่างมา เข้ากันจะอี วางต่อหม้อเจ้านี่ เพิ่งมันได้ป่าอันปักกล้องลำบากลำบนเจ้านี่ พยายามถ่ายทำสุดละเดี๋ยวอีกนึงจะเอากล้องไปเก็บแล้วเจ้า มันที่มันเฮาบ่ฮู้สถานที่เนาะเฮาเดินเฮายก มันต้องเดินพอเจ้าอ่ะมันตั้งใดวางได้บ่ได้เนาะ เดี๋ยวยกส่งท้ายให้ดูหนึ่งที่ดูปากออกขนาด รอบใกล้รอบหิมะ ยกส่งท้ายขอช็อตเด็ดๆเนอะ วันนี้ถือว่าม่วนอยู่เจ้า ม่วนป่าน้อย <laughs> ล่อม เฮ้ย เอาส่งท้ายมันกำอ๋อตาเตี่ย <laughs> วางมาแจบนี่ไหนวางกดให้ยูแอดต่อหม้อเนี่ย เตะใส่เลยอีกกี่
เยอะแต่แล้ว
<laughs> มาล่างหัวโนเขาจำน้องนี่เหรอกะ เอ้า
ตอนต่อมา
คล่อม โอ้เนี่ยเจ้ามันมีกระป๋าน้อยเนี่ยเนาะ
เข้าไปบนหัวบอก
ไหน
บนหัว
โอ้ไปพินได้ไม่ได้หมู่ถามมันพอต่อ
เจ้ามันไปลุ่มพ้น
โอ้มันไปยังลมพ้น
ไปลุ่ม
เดี๋ยวเจ้ายกทรงไทยแม่บรรจวนไปตั้งอื่นละ คล่อม มาดิปลาลิดปลาลดนี่ โอเคเจ้าขอบคุณทุกการรับชมเนาะตักปลาตักปลาจะลุดจะลุด มุมกล้องบังงามเจ้านี่ ปลาลิดนี่ก็ ขายม่วนนะเจ้าถ้าได้นักอ่ะ <laughs> มีราคาอยู่ บ้านแม่ขายอันขีดตัวใด
ประมาณได้3 ตัว
ก็ว่าเปิ้นขายขีดตัวใดปลาลิด
ที่เช้าก็หา
ที่เศร้าแท้กะ โอ เคเจ้าขอบคุณทุกการรับชมเนาะ เดี๋ยวไปดูรอดูผลสรุปท้ายคลิปอีกนึงเจ้า นี่ขอ เก็บกล้องก่อนเนาะ ดูบรรยากาศเจ้าโอ้ยพายุมาแล้วเจ้านี่ นี่เนาะ รีบกลับบ้านก่อนเจ้า เจ้ามาดูสรุปผลงานของยีนึงเนาะ นี่เจ้า นี่ยีนึงได้ปลาลิมเนาะเจ้าเนาะปลาลิมใหญ่กับปลากด กำลังจะม่วนเจ้านี่กำลังย้ายใหม่กำลังจะม่วนเนาะดู <laughs> กำลังจะม่วน ฝนมาเจ้าพายุเข้าเนาะช่วงนี้บ้านยีนึงพายุเข้าเจ้านี่แต่ว่านี่มาเร็วเจ้า ฝ้าห้องตั้งแต่บ่าย 2เจ้านี่ ยีนึงก็กลัวว่าบัดตันพายุเนาะเลยรีบกลับบ้านก่อนเจ้า นี่เสียดายขนาดกำลังจะม่วนปลาจอนก็ตัวใหญ่ๆดู นี่เนาะผลงานวันนี้เดี๋ยว หมายนี่เจ้าเดี๋ยวหมายรับเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะถ้าประพาสเดี๋ยวยีนึงจะไปเก็บบรรยากาศเมื่อดูเจ้า หมายนี่ตอนนี้ผมบอกเตอเนาะตรงไหนมาได้ถ่ายทำคลิปต่อเจ้านี่เพราะว่าอัน ลองง่ายพอเนาะมันก็เริ่มเข้าเจ้าแต่ว่าอย่างหนึ่งไม่ได้เอาติดตั้งกล้องอย่างไปตัดติหมายเนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายทำเพื่อพอสักกำ เจ้าเลยสรุปผลงานไม่ดูแค่นี้ก่อน โอ้ยกำลังได้ป่ามาข้างแรกเจ้านี่ภายใน1 เดือนนี้เนาะ ระยะ1 เดือน1 เดือนกว่านี้เจ้า วันนี้นี่ถือว่าพอได้ป่าหันพองเนาะ เจ้าเลยสรุปผลงานมาให้ดูแค่นี้ก่อน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยินหนึ่งด้วยเนาะ เป็นกำลังใจให้ตัวเจ้าอยากจะช่วยสนับสนุนการน้ำมูกน้ำมันก็สามารถโดเนทมาได้ตัง บัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารที่แปะไว้ท้ายคลิปเนาะเจ้าเนาะ นี่ก็จะขอบคุณมากๆเลยเจ้า เจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า ติดตามอีกหนึ่งในคลิปหน้าเจ้า